สปอร์ตขับ 2 ครับ 974,000 บาท แต่งเป็นตัวหน้า Raptor นะ ใช้สเกลของ Raptor ได้แท้ แล้วก็จัดทรงในเรื่องของตัวล้อเข้าไปด้วยใช้ล้อ Next ขนาด 20 นิ้ว ยาง Denso RTX แล้วก็บันไดข้าง Hamer นะครับ เป็นบันไดไฟฟ้า e-board RGB พร้อมกับตัวด้านท้ายใช้ไฟ Full LED นะ แล้วก็ตัว roll bar ใช้เป็น Sport Bar พร้อมแผ่นปิดฝาท้าย Hamer แบบไฟฟ้า Roller Shutter นั่นเองนะครับ แล้วก็ทำสีทั้งคันสวยๆ แบบนี้เป็นสีแพลตินัมนั่นเองทำการ wrap สติกเกอร์จัดจบๆนะ ราคาตัวรถ 974,000 บาท ส่วนแต่งยังไงโทรหากอล์ฟครับ สวัสดีครับ ผมก๊อฟตะวันนะครับที่ปรึกษาขายฟอร์ดพระนครเกษตรนวมินทร์ทีมทลุมยอดขายอันดับหนึ่งของประเทศไทยวันนี้จะพาพี่ๆทุกคนนะมาดูรถ เรียกว่าตัวหล่อตัวเท่คันนี้เป็นรุ่นสปอร์ตคันนี้ขับ 2 ราคาตัวรถเปล่าๆนะไม่เกี่ยวกับตัว wrap สติกเกอร์อย่างนี้นะครับ 974,000 บาท สีที่พี่เห็นกันอยู่ตัวนี้ wrap สติกเกอร์เป็นสีแพลตินัมนั่นเองนะสีก็ดูเหลื่อมๆดูเทาดูน้ำเงินดูม่วง และเรียกว่ามีมิติมีเฉดของเขานั่นเอง แล้วตัวด้านหน้าเนี่ยก็ใช้เป็นตัวหน้า Raptor นะครับจัดเป็นตัวหน้าเซต Raptor ทั้งหมดเลย ตัวรายละเอียดชุดแต่งนะ เดี๋ยวพาเจาะกันทีละอัน แต่ก่อนอื่นคันนี้ตัวสปอร์ตพาดูเรื่องของห้องเครื่องก่อน คันนี้จะใช้เป็นเทอร์โบเดี่ยวนะครับใช้เป็นเทอร์โบเดี่ยวที่เห็นเปิดฝากระโปรงมารถเดินเป็นสีขาวนะแล้วก็ทำการ wrap สติกเกอร์นะครับเครื่องยนต์ได้เป็นเทอร์โบเดี่ยว พัดลมด้านหน้าไม่มีแล้วใช้เป็นพัดลมไฟฟ้านะครับพัดลมไฟฟ้าอยู่ในรถหรูรถแข่งต่างๆนะก็อยู่ในรถฟอร์ดด้วยที่เลือกใช้ไปทำให้เครื่องยนต์เดินเรียบแล้วก็เดินได้ดีมากขึ้นตอบสนองการทำงานได้ดีมากขึ้นนั่นเองนะครับเอาไปใช้ก็พี่ก็ประหยัดน้ำมันเสียงลดลงนะครับเสียงรบกวนในห้องเครื่องลดลงบอกเลยว่าใช้ฟอร์ดตัวใหม่เสียงในห้องเครื่องแทบไม่ได้ยิน แล้วก็ฝาปิดห้องเครื่องด้านบนนิ่มมากนะครับใช้เป็นโฟมตัวนี้นะช่วยลดเรื่องของเสียงห้องเครื่องลงไปอีก แล้วก็ตัวของแบตเตอรี่นะฟอร์ดจัดให้เป็น AGM นะ เป็นแบตที่ดีที่สุดในปัจจุบันในเรื่องของตัวแบตเตอรี่นะครับ อยู่ในรถหรู รถพรีเมียม รถซุปเปอร์คาร์ รถไฟฟ้าทั้งหมดใช้เป็น AGM แบตเตอรี่ ซึ่งก็อยู่ในรถ Ford Next Generation ด้วยเหมือนกัน แล้วก็ให้กำลังที่สูง 80 นะแอมป์แล้วก็ 800 CCA นั่นเองนะครับ ตัวนี้ที่จัดให้ก็ทำให้ระบบไฟนิ่งมาก เพราะระบบไฟของ Ford เยอะมาก แล้วก็ให้แบตตัวท็อปในราคารถ 970,000นะพี่ได้ของสเปคแบบนี้เข้าไปเลยนะครับ นี่คือตัวของเขาเครื่องยนต์ดีเซลเทอร์โบเดี่ยว 170 แรงม้า แรงบิด 405 นิวตันเมตร แล้วได้เป็น flat torque ด้วย เรียกว่าแรงบิดมาแบบเต็มกำลังนะ ตลอดช่วงเลย อ่ะ ด้านหน้านะครับที่เห็นตัวนี้ก็เป็นสเกลของ Raptor นี่คือเปลี่ยนชุดหน้านะ เอาชุดหน้าเก่าออกเลยถอดออกนะครับ แล้วก็ใส่เป็นตัวชุดหน้า Raptor เข้าไป เสริมด้วยไฟสีสีส้ม 3 จุดแบบนี้ ตัวคางด้านล่างก็ใช้เป็นคางที่เป็นทรง Raptor พร้อมกับตัวเซ็นเซอร์ด้านหน้า คันนี้ลูกค้าขอซื้อเพิ่มออปชั่นจากตัวรถอีก 30,000 บาท ก็ได้เซ็นเซอร์หน้าไปด้วย เซ็นเซอร์หน้าที่พี่ได้ไปนะครับจ่ายเงิน 30,000เนี่ยก็ได้เรื่องของตัวป้องกันการชนด้านหน้า ตัวจับคนเดินถนนมันช่วยเบรกให้ด้วยนะ ได้ระบบเรื่องของ lane centering คุมรถให้อยู่ในเลน ได้ระบบในเรื่องของเปิดปิดไฟสูงต่ำออโต้ โดยปกติตัวรถเนี่ยระบบเปิดไฟออโต้มีแล้วนะแบรนด์ไหนก็มีแต่ตัวนี้เพิ่ม 30,000 จะได้ระบบ auto high beam นะพูดอย่างนี้นะครับ auto high beam เปิดปิดไฟสูงต่ำออโต้ให้ด้วยในเซ็ตพร้อมกับชุดหน้าที่เขียนแบบนี้คือชุดหน้าของตัว Raptor นั่นเองนะ ได้หล่อเหมือนพี่ใหญ่ได้สีสวยๆนะเรียกว่า เอาของแต่งอ่ะเน้นรถเท่นะฮะตัวรถประมาณหนึ่งออปชั่นครบประมาณหนึ่งคันนี้ก็เป็นอีกตัวหนึ่งที่น่าสนใจรวมออปชั่นแล้วตีไปล้านหนึ่งรวมแต่งอีกก็ได้ความพรีเมียมเรียกว่าความสวยเนี่ยมันเลยราคารถไปเยอะแล้วนะครับคิ้วล้อตัวนี้ก็เป็นคิ้วล้อทรง Raptor นะอย่างที่บอกมันได้หมดเลยนะซุ้มล้อ4ล้อแล้วก็ได้แบบนี้ก็จัดทรงไปนะครับก็จัดทรงเรียกว่ายกเอาทรงยกเอาทรงก็คือยกไป 1.5 นิ้วนะครับไม่ต้องสูงมากยกเอาทรงให้มันดูดีใส่ล้อ next เข้าไป 20 นิ้วนะฮะลายนี้ยางใช้เป็นยาง Lenso RT07 เบอร์ 275 55 R 20 นะครับตัวดอกยางจะเป็นดอกยางแบบ AT ดอกยาง AT นะพี่ก็ได้เรื่องของยังใช้ความเร็วสูงได้อยู่ นะครับแล้วก็เรื่องของการวิ่งในถนนดำเสียงรบกวนก็ยังเข้าน้อยอยู่แล้วก็สามารถที่จะวิ่งในถนนแดงหรือถนนดินได้ดีกว่ายางติดรถนั่นเองนะครับนี่คือยาง AT แต่ถ้าพี่อยากให้มันดุกว่านี้โหดกว่านี้ก็อัพเป็นยาง RT หรือยาง MT ก็ได้นะครับแต่พวกนั้นน่ะเรื่องของถ้าพี่ขับรถเกินความเร็วเกิน140ก็จะไม่ค่อยเหมาะแล้วนะครับสำหรับคนที่นะครับขับรถที่ใช้ความเร็วนะยังใช้ความเร็วอยู่ยาง AT ก็เป็นยางที่เหมาะสมนะครับแล้วก็ได้ลายดอกยางที่สวยขึ้นด้วยจัดยกขึ้นไป 1.5 นิ้วล้อมีขนาดที่ใหญ่ขึ้นก็ต้องใช้เป็นปีกนกโย่งนะปรับองศานะครับปีกนก YONG เรียกเป็นภาษาอังกฤษหน่อยจะได้ดูเท่นะครับแต่เจ้าของแบรนด์คือแบรนด์โย่งนั่นเองนะก็ช่วยปรับ camber มุมล้อปรับหน้ายางให้มันกินเสมอกับพื้นถนนนะครับเวลาสึกหรอมันจะได้สึกหรอเท่ากันเวลาเลี้ยวการยึดเกาะจะได้เต็มกำลังเต็มประสิทธิภาพของตัวหน้ายางนั่นเองงั้นอยากแต่งอย่าประหยัดบอกเลยอยากแต่งอย่าประหยัดนะตรงนี้ต้องเปลี่ยนไปด้วยเพื่อให้การทำงานทุกอย่างมันมีประสิทธิภาพที่เต็มที่นั่นเองนะครับส่วนใครอยากใส่ 18 ใส่ได้ไหมก็ใส่ได้นะแต่ถ้าจัดทรงบอกนี้บอกเลยใส่ 18 ไม่สวยมันต้อง 20 มันต้องเต็มมันต้องดูหรูนะครับตัวรถจะสังเกตว่าพอใช้เป็นสีแพลตินัมแล้วสีมันสวยนะครับมันดูเหลื่อมมันดูสวยมากๆในรุ่นของตัว สปอร์ตกระจกข้างมันจะเป็นสี Meteor Grey อยู่แล้วตัวนี้ก็ไม่ต้องเปลี่ยนมันนะมันก็มันตัดกับตัวสีสติกเกอร์แพลตินัมที่เอาไปติดตั้งได้เป็นอย่างดีนะครับไฟเลี้ยวกระจกข้างมีครบหมดส่วนบันไดที่เห็นอยู่ตัวนี้บันไดเดิมเอาออกใส่เป็น e-board ไฟฟ้าของ Hamer รุ่นที่มี RGB นั่นเองนะครับไฟมันก็จะวิ่งแบบนี้เลย เราสามารถปรับสีของบันไดข้างได้นะผ่านแอปพลิเคชันของตัว Hamer นะครับ Connect ผ่านเป็นสัญญาณบลูทูธแล้วก็เลือกไฟได้เลยว่าพี่ชอบไฟสีอะไรนะสีแดงสีเหลืองสีเขียวสีม่วงสีชมพูเลือกได้ทั้งหมดนะครับปรับผ่านแอปพลิเคชันไปนั่นเองนะตัวรถตรงนี้ไม่ต้องทำอะไรแล้วสีนี้สวยมากแล้วก็ใส่เรื่องของกันศาสตร์เข้าไปเพิ่มเติมแค่นี้ด้านข้างจบเลยสวยเลยนะครับมาดูด้านหลังโซนหลัง เอาตัว sport bar ของตัว Wildtrak มาใส่ sport bar แท้ๆนะครับเอามาใส่ตัวนี้ก็จะได้ทรงที่ดูพรีเมียมมากขึ้นนั่นเองการใส่ sport bar แบบนี้นะแล้วก็ไฟท้ายก็เปลี่ยนนะครับหน้าเป็นตัวท็อปท้ายก็ต้องท็อปไปด้วยก็ใช้ไฟเป็น Full LED นั่นเองนะครับ Full LED คือติดครบหมดเลยที่เป็น LED ทั้งหมดไฟหรี่ไฟเลี้ยวไฟเบรกไฟถอยเป็น Full LED เซตนั่นเองนะแล้วก็เป็นตัวแผ่นปิดท้ายตัวนี้ก็เพิ่มมาเป็นตัว roller shutter นะครับฝาปิดท้ายไฟฟ้าของ Hamer นั่นเองนะครับก็ติดตั้งเพิ่มคู่กับตัว Sport Bar ใส่แล้วก็เข้าเซ็ตพอดีนะครับติดตั้งแบบฟิตตรงรุ่นนะตัวนี้ไม่ต้องดัดแปลงอะไรเลยนะครับคือตรงรุ่นทั้งหมดเลยนะแบบนี้นะฮะฝาท้ายมาดูด้านท้ายกันบ้างนะครับด้านท้ายตัวนี้ไม่ต้องติดกาบฝาท้ายไม่ต้องไปใส่กาบ FORD เลยโชว์สีการ wrap สติกเกอร์แบบตัวแพลตินัมแค่นี้ก็พอตัดกับตัวไอคลิกคำว่าสปอร์ตจากโรงงานสีดำเติมด้วยอักษร Ranger ที่เป็นสีดำด้านแบบนี้แค่นี้ก็สวยแล้วกล้องมองหลังต่างๆโลโก้ทุกอย่างมันเข้ามันฟิตมันลงตัวหมดแล้วนะครับสำหรับคันนี้นะส่วนกันชนท้ายเดิมก็ใช้กันชนท้ายเดิมจากโรงงานก็อย่างที่เขาบอกว่ามันเป็นสี Meteor Grey มันก็ตัดกับสีตัวแพลตินัมได้เป็นอย่างดีพร้อมกับเซ็นเซอร์ที่เพิ่มมาเมื่อกี้จ่ายเงิน 30,000 พี่ได้เซ็นเซอร์หลังด้วยนะเตือนกันชนด้านหลังช่วยเบรกด้านหลังนะครับก็จะอยู่ในชุด 30,000 ตัวนี้นั่นเองนะครับ เดี๋ยวแผ่นปิดท้ายไฟฟ้าเดี๋ยวก็ลองใช้งานให้ดูนะครับมันก็จะเปิดปิดได้3จุดผ่านกระบะท้ายผ่านรีโมทผ่านแอปพลิเคชันนะครับ รุ่นสปอร์ตจะได้เป็น AC Lift ด้วยนะตัวนี้นะครับมือเดียวนิ้วเดียวนะมีสเกลลูกเล่นนิดหน่อยในเรื่องของตัวแผ่นวัดไม้บรรทัดด้านหลังนะ120 เซนเผื่อใครใช้งานด้านนอกนะครับผ่านตัดไม้ตัดอลูมิเนียมแล้วแต่ก็มีตัวที่จับตัว clamp หนีบนะครับต่างประเทศเขาใช้ไม่รู้คนไทยใช้หรือเปล่าเหมือนกันนะแต่เขาก็มีมาให้เอาเป็นว่าเราน่าจะได้ใช้นะครับปุ่มเปิดปิดก็จะอยู่ตรงนี้ ในเรื่องของตัวไฟนะครับนะกดเสร็จปุ๊บนี่ตัว แผ่น roller shutter ไฟฟ้าของ Hamer ก็จะทำงาน นะให้นั่นเองนะครับ เปิดปิดฟันท้ายได้เลยนะ แบบนี้นะครับนะมีไฟให้นะเอาไว้ดูของต่างๆอ่ะเรียบร้อยเดี๋ยวดูเรื่องของภายในกันบ้างนะครับว่ารุ่นสปอร์ตพี่ได้อะไรนะ 970,000 974,000 นะครับ มาแผงประตู soft touch ทั้งหมด บุหนังเดินด้ายสีเทา กระจกพี่ได้ไฟฟ้าหมดเลยนะครับปรับไฟฟ้าพับไฟฟ้านะ ตรงนี้ไฟฟ้าหมดเลยปรับข้างไฟฟ้า ล็อกไฟฟ้าเรียกว่าฟอร์ดมันให้ไฟฟ้าครบเซตนะครับเต็มระบบทั้งหมดนะตัวนี้ที่ได้ไปเรื่องของระบบไฟหน้านะครับไฟหน้าออโต้ทุกครั้งที่สตาร์ทรถเนี่ย ไฟหน้าจะขึ้นตัว A ให้เลยนะพี่ก็จะได้ในเรื่องของการลืมปิดเปิดไฟต่างๆนะครับก็หมดกังวลจะลงอุโมงค์จะตอนกลางคืนมันเปิดไฟให้เองพร้อมกับออปชันที่เพิ่มก็จะได้ระบบเปิดปิดไฟสูงต่ำออโต้ด้วยนะขับต่างจังหวัดสบายขึ้นเยอะไม่ต้องมาคอยเปิดปิดไฟสูงต่ำเองนะครับรถมีเซ็นเซอร์จับแล้วก็ทำงานให้ นะมีระบบ push start พวงมาลัย power ไฟฟ้านะมันดียังไงนะเนี่ยเบาหวิวเลยนะครับนะใช้นิ้วเดียวเนี่ยกลับไปกลับมางั้นผู้หญิงก็ขับได้ผู้หญิงขับฟอร์ดไม่ต้องกลัวรถใหญ่ๆบึกๆแบบนี้พวงมาลัยมีแต่ไฟฟ้ามีแต่นุ่มนวลไม่ต้องใช้ power อีกต่อไปนะครับถ้าซื้อรถฟอร์ดแบบนี้นะพวงมาลัยปรับขึ้นลงอีก4ทิศทาง นะตรงนี้ multifunction คุมเรื่องของหน้าปัดเรือนไมล์ก็ไม่ต้องละสายตาจากท้องถนนนะครับใช้นิ้วคุมเอากดปึ๊บปึ๊บปึ๊บปลอดภัยมากขึ้นมี cruise control ด้วยนะครับมีตัวคุมรถให้อยู่ในเลนมี speed limit ต่างๆที่เพิ่มเข้ามา auto centering นะแล้วก็ได้หน้าปัดที่เป็นจอสีแบบนี้ข้อมูลเป็นภาษาไทยขนาด 8 นิ้ว TFT เต็มสเกลนี่คือหน้าปัดของรถกระบะนะเรียกว่ามันหรูแล้วมันดูดีจริงๆปัดน้ำฝนก็เป็น auto นะครบหมดเลยตรงเซตนี้ แล้วก็หน้าจอกลางพี่ได้เป็น 10 นิ้ว Sync 4A ตัวใหม่รองรับ Android Auto Apple CarPlay เนี่ยแบบ Touch Screen นะครับ แตะไปก็มาแตะไปก็มาเขาเรียกว่าหน้าจอการสัมผัสแบบ Capacitive นั่นเองนะครับเหมือนกับแท็บเล็ตเหมือนกับมือถือที่ใช้กันอยู่นี่แหละนะครับนะก็สามารถเล่นปรับค่าต่างๆผ่านตัวจอได้เลยแอร์มีแอร์ auto แล้วนะครับอุณหภูมิเนี่ยแยกอิสระซ้ายขวาฝั่งซ้ายฝั่งขวาฝั่งตั้งอุณหภูมิได้นะสัมผัสไม่ถนัดก็มากดตัวด้านล่างตรงนี้ได้เลยแล้วก็จุดชาร์จเป็น wireless charge ด้วยนะ wireless charge นี่วางนะครับมือถือที่รองรับ นะวางไว้ เดี๋ยวพอมันจับเจอแป๊บหนึ่งฮะเดี๋ยวมันก็ชาร์จขึ้นมานี่เห็นไหมชาร์จขึ้นมาเรียบร้อยแล้วนะครับรองรับ wireless charge ก็วางมือถือแบบนี้ไม่ต้องใช้สายแต่ถ้าไม่มีล่ะก็เสียบสายไปมีให้ทั้ง Type A แล้วก็ Type C ด้วยเท่ากับชาร์จได้ทุกยี่ห้อนั่นเองตรงนี้มีโหมดขับขี่ให้พี่ด้วยนะรถอะไรมีโหมดการขับขี่อีก4โหมดนะครับกดปุ๊บก็จะมีโหมดธรรมดาโหมดประหยัดโหมดลากพ่วงโหมดถนนลื่นให้เลือกใช้งานมันก็จะปรับในเรื่องของน้ำหนักของพวงมาลัย นะครับน้ำหนักของพวงมาลัยน้ำหนักของเบรกน้ำหนักของคันเร่งให้มันเหมาะกับโหมดที่พี่เปิดการใช้งานนั่นเองเพิ่มความปลอดภัยความสะดวกสบายขึ้นไปอีกมีให้อีก4โหมดนะแล้วก็เกียร์เป็นเกียร์ออโต้นะครับมีโหมด M ไม่ใช้กดบวกลบที่หัวเกียร์แบบนี้ใช้ในเรื่องของขึ้นเขาในเรื่องของลงเขาความจริงขึ้นเขาอ่ะใช้ดีอย่างเดียวได้เลยแต่ลงเขาอ่ะโหมดตัว M มีส่วนสำคัญนะครับรถที่มีก็จะทำให้ลงเขายาวๆได้ปลอดภัยมากขึ้นป้องกันการเบรกแตกต่างๆนะครับใช้ Engine Brake ในการลงเขาซึ่ง Ford ก็ใส่มาให้ครบหมดเรียกว่าใช้ได้อย่างเต็มประสิทธิภาพแล้วก็ Airbag ก็มีให้6ลูกนะเต็มๆใช้ได้หมดเลยนะแบบนี้นะครับ 974,000 บาทถ้าพี่ไม่เอาออปชั่นถ้าพี่เอาออปชั่นนะครับราคาก็จะเป็น1 ล้านกับ 4,000 บาทนั่นเองนะในรุ่นนี้หรือพี่ดูรุ่นอื่นก็ได้อยากแต่งเป็นแพลตินัมชุดหน้า Raptor แบบนี้หรือแต่งแบบไหนนะครับก็โทรหากอล์ฟตะวันนะเบอร์ 0986536464 อยู่ที่โชว์รูมฟอร์ดพระนครเกษตรนวมินทร์นะครับสำหรับพี่ที่อยากได้รถแบบนี้นะฮะก๊อฟบอกเลยว่าถ้าพี่อยากหล่อแบบนี้ก็จัดไปนะฮะจะประหยัดกันทำไมวันนี้ลาไปก่อนสวัสดีครับ You ready?